สวัสดีครับสวัสดีท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมมาเชียร์วันนี้นะครับวันนี้ก็ทำการแสดงกับน้องซันนะครับวันนี้เล่นวัด สมุทรนะครับอยู่อ่าสัพยานะครับวัน
ส่งนางฟ้านางสวรรค์ไปก่อนนะครับ เออตอนนี้นางฟ้าเราไม่ได้ปีกมาครับเออบินมาไม่ได้เวลานะเดินไปไกลหน่อย เดินเรารอครับนะครับเดินเรารอนะครับนางรำเดี๋ยว เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงทาง และสำหรับท่านที่จะพานางรำไปรำนะครับเชิญได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมอบหน้าที่กับพิธีกรรูปหล่อทำการการแสดงครับลุงทุกลูกหยีนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งตอนนี้ไปทำธุระห้องน้ำก่อน
ชุดนี้สวย พี่พี่รักเอาต้มหูว่าพี่รักเนี่ยต้มหูเอาไหม แล้วแล้วก็มีแบบนี้พี่รักนี่เป็นแบบนี้ เนี่ยน้ำเพชรสวยเลยพี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ต้มหูพี่ วันนี้ วันนี้ถ่ายละครมาครับก็เลยเซ็ตผมมา เนี่ยพี่รักสนใจไหม ขายพี่ขาย แล้วก็มีอันนี้มีอันนี้ อันนี้พี่รักครับขายครับนี่นี่ เห็นไหม ขาย เท่าไหร่ อันนี้อันนี้สองร้อยห้าสิบพี่อันนี้สองร้อยห้าสิบ อันนี้อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบอันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ย อันนี้อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบครับ เห็นไหม สองสองร้อยห้าสิบ อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบครับ ตุ่มหู เอาหยดเอาอันนี้ใช่ไหมพี่เอานี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเอาไปให้นะพี่นะเดี๋ยวเอาไปให้ เนี่ยโอเคเดี๋ยวจัดให้ นี่ก็สวย เวลาเวลาใส่มันก็จะดูเท่ๆหน่อยโอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวเอาไปให้นะพี่นะมีอยู่นี่ นี่ มันก็จะเท่ๆอ่ะผู้ชายใส่ได้เห็นไหม เห็นว่าขายของแล้ว <laughs> ไม่รู้ทำอะไรขายของเนี่ยเนี่ยตำหูผู้ชายใส่ละเท่นะพี่ ใส่ละเท่เลยบอกเลยเนี่ย โอเคเอาไปให้นะพี่นะ ส่วนคู่นี้ก็เท่ นี่ นี่ฮะอันนี้ก็สวยครับพี่ ดูแบบเดี๋ยวมีอันหนึ่ง เรามีขายหลายอย่างขายเกง มันต้องขายพี่ชั่วโมงนี้เรา เศรษฐกิจแบบนี้นะ คู่นี้ชยาเข้าไปนะครับคู่นี้ชยาเอาไปใส่สวยมากหน้าเวทีอ่ะ เนี่ย เนี่ย ชยาใส่สวยมาก เนี่ย แต่ถ้าคู่เล็กเอาไม่แพงคู่เล็กร้อยห้าสิบบาท ส่วนใหญ่คนกันเองไม่ค่อยอุดหนุนแล้วหรอก เขากลัวเรารวยไงแม่ <laughs> เล่นนี่ คู่เล็กคู่จิ๋วคู่จิ๋วใช่คู่จิ๋ว
โล
อันนั้นสองห้าพี่ แต่นั้นขายเอาแค่ทุนคืนอย่างเดียวเอง โอเค
แสดงว่าสัญญาณร้านชอบแท้
แล้วเนี่ย ช่วยซื้อครับคนนี้ช่วยซื้อเนี่ยใส่ให้ดูเลย ขายฮะ
ขายขาย
โอเคสวยพี่ดูดี
ฮัลโหล แขกไปกันนั่งแวะฟังเพลงดูลิเกกันต่อ
ซื้อแล้วฮะแต่ น้องไม้ไม่ช่วยซื้อนะครับท่านผู้ชม น้องไม้ไม่เคยช่วยซื้อนะฮะ
มี มีใครจะซื้อให้มาไหมครับผม
ไม่มีแล้วฮะไม้ไม้ต้องลงทุนเอง
<laughs> ขายอะไร
สวย
ตุ้มหูมีอะไรบ้างพี่แดงมีอะไรบ้าง
ฮะ อันนี้ทำเองฮะ
เครื่องประดับมีอะไรบ้าง
อันนี้เอามาแปลง
เครื่องประดับมีอะไรบ้าง
ก็มีต้องหูมาช่วงนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีพวกใบไหวพวกอะไรเหรอ
เดี๋ยวหลังจากที่
ฮะ
มีพวกใบไหวมีไหม
ศิลปินฝ่ายดาวมาถึงสถานที่นี้นะครับกลับมาถึงแล้วเราก็
ไม่มี แต่ว่ามีกำไรข้อเท้า ขาย
ขอเท้าอีกแล้ว
จะมอบหน้าที่
นี่ทำเองเหรอ
ทำเองครับ
เราสนับสนุนนะครับ
ออกเอง
ใช่เอามาออกทำใหม่เหมือนเราซื้อสำเร็จมา
สำหรับท่านที่จะถ่ายรูปนะครับจะถ่าย
เอฟซีน้องไม้
ไปครับ
รูปเดี๋ยวเราไปถ่ายด้านหน้าเวที
สวัสดีครับ
เป็นครับเป็น
นะครับ เราขอจำกัดสถานที่กันไว้ก่อนนะครับด้านหลังเราขอจำกัดสถานที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยี่ ยี่สิบกว่าท่านเลยนะฮะ สวัสดีครับ
และนี่เราขายแบบไม่ต้องแพงมากอ่ะเนี่ย ก็สองร้อยห้าสิบ เก๋ๆ
โอ้แล้วมามามาเติมแล้วก็มาแปลงต่อ
อยากซื้อของพี่แนนนะผม
อ่าอันนี้มันเป็นสำเร็จมาเลยลุงซิง
โอ้โห
เราเราเป็นสำเร็จมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็แค่มาจี้ มาจี้มาทำเป็นแป้นทำใหม่แค่นั้นเลย คิดถึงนะซิง
สวัสดีครับผม
เอฟ ซี บ้านน้องซันครับ
สวัสดีครับ กำลังชมสินค้าสวยงาม
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี บ้านไหน
ไม่รู้ เอฟ ซี ว่าไหนรู้แต่ดูบ้านนี้ด้วยนะ
ด้านหลังเกิดนะครับ
มาดูบ้านนี้ด้วยนะบอกเลย
เฮ้ย เรานำตั้งแต่
เดินขายของพี่ยุทธพอดี นี่ฮะกำลังแต่งหน้าสวยๆเลย บังไฟ ขายของไงเดิน
เราขอเช็คไป
ต้องถามว่าร้อนตังไหมก็บอกว่าร้อน
ก่อนครับว่า
<laughs> ดูดีนะฮะต่างหูคู่นี้นะครับ
เดี๋ยวนี้พรุ่งนี้นะไม่ใช่เดี๋ยวนี้ครับลืมไปพรุ่งนี้พบกับ อาร์ เอสนะครับ
สวยอ่ะพี่บีลอง
และสันฟอร์มแล้วก็น้องหมิวนะครับในวันพรุ่งนี้ที่
อืม
จังหวัดจันทบุรีนะครับ
อื ม
โรงทุเรียน
พี่บีไม่ช่วยซื้อครับท่านผู้ชม
ลงลงลงทุเรียนแถว
คู่ที่แนนใส่สวยมากใช่แล้วแต่ไม่มีคนซื้อเลยพี่ แต่พี่บีใส่แล้วดูดีนะเนี่ยโอ้มันเข้าพี่บีมากนะ เนี่ยพี่บีใส่ก็ดูดีครับท่านผู้ชมดูสิ
อ่ะใครจะซื้อให้
มีคนซื้อให้ไหมฮะ
เท่าไหร่นะ
คู่นี้สามร้อย
เออแค่สามร้อยเอง มีคนซื้อให้ไหม
คู่นี้สามร้อยครับ
มีสามร้อยไหมครับสามสิบคนนะตอนนี้
ขาย นี่ไงพี่บีเนี่ยอ่ะ ใส่รีวิวขายเราจะขายของครับ เนี่ย ใส่แล้วดูดีมากเลยครับ
พรุ่งนี้นะครับพบกันที่จังหวัดจันทบุรีครับ อาร์ เอสนะครับและสันฟอร์มแล้วก็
ซื้อให้หน่อยสิครับ
ใครซื้อใครจะซื้อให้
น้องหมิวที่ โรงทุเรียนเขาคิชกูฏครับใกล้ๆเขาคิชกูฏนะครับพรุ่งนี้
พี่บีเอาไปสักคู่ดิคู่นี้ก็ได้เอาไปดิ
อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวหาก่อนตังก่อน
พบกันอย่างแน่นอนนะครับ
เอาสองร้อยพอคู่นั้นนะโอ้ยจะบอกคนอื่นว่าสองร้อยห้าสิบ
โอเคไหมโอเคไหม
<laughs>
แล้วไอ้ตัวภาพติดเนาะ
ขายฮะ เราขาย
ใช้ตัวใหม่
ซื้อให้หน่อยสิครับ
เราซื้อให้หน่อยสิครับเป็นไง
แล้วน้อง
จำเป็นไหมเขาถามว่าจำเป็นไหม
เอาได้แล้ว
<laughs> ต้องใช้คำว่าจำเป็นไหม
ซื้อให้หน่อยครับ
สวัสดีครับนะฮะ
เขาบอกว่าจะมีใครซื้อให้เขาไหมคนคนดูก็เลยถามว่าจำเป็นไหม
แขกใดใครมาวันนี้นั่งดูลิเกก่อนร้องเพลงก่อนได้ครับนะถ้าไม่รีบไปไหนนะครับ ครับผมมานั่งข้างหน้าเชิญสดับรับฟังครับกับบทเพลงไพเราะ
นั่นไง แม่พูดไม่เพราะแล้ว <laughs> แม่เริ่มพูดไม่เพราะแล้ว
แล้วสำหรับช่วงนี้เราจะมอบหน้าที่กับลุงยุทธจริงครับ
ช่วยหน่อยครับ
อะแม่เริ่มพูดไม่เพราะแล้ว
เรารู้คุณยุทธ
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ
เดี๋ยววันนี้เราส่งลุงยุทธเป็นเพื่อนน้องไรอันนะครับ สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือลุงยุทธหน่อยครับ วันนี้พี่ยุทธยงยุทธนะฮะลงไม่ได้แน่
แอด
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณแฟน
ขอคู่ไหนอะ
เอาอันนั้นมาเอาถุงมาเอาอันนี้ก็ได้
คลับน้องไรอันนะครับวันนี้มามากมายเลยทีเดียว
เอาเอาเอาห่อทิชชู่ไปดิ
นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับของน้องซันนะ
ไม่มีถุงให้หรอก <laughs>
พี่การสวัสดี
ครับแล้วก็น้องหมิวน้องปุยนะครับขอบคุณพี่น้องชาว
พี่บีช่วยอุดหนุนไปแล้วหนึ่งคู่ครับ
พี่การสวัสดีครับ
สัพยาครับชาวจังหวัดชัยนาทนะครับพบกันอีกครั้งนะครับพรุ่งนี้แต่วันนี้
ใช่ครับเนี่ย สวยมากผมบอกเลย อันนี้พี่เอชยาเอาไปแล้วนะครับพี่เอชยาเอาไปหนึ่งคู่นะครับสำหรับ
พิเศษครับน้องไรอันได้ไปพบกับ พี่น้องทุกท่าน นะครับในช่วงแรกก่อนที่
สำหรับอันนี้นะครับพี่เอชยาเอาไปแล้วแล้วก็ใส่สวยมาก
ลิเกจะทำการแสดง นะครับยังไงเก้าอี้เป็นเก้าอี้การกุศลนะครับการกุศลวันนี้บางท่าน
แล้วก็มีอันนี้ฮะตุ้มหู <laughs> พี่บี มีอันนี้ครับตุ้มหู
อันนี้ทำเป็นเป็นดาวได้ไหม
อาจจะงงนะครับทำไม
อ่าสามารถเข้าไปชมน้องไลอันที่หน้า เฟซบุ๊ก ของน้องซันไมทองคำได้นะครับ
เฮ้ยดาวหลังสวยจังเลย
เอาเอาไปจี้ไหมล่ะ สวยเนี่ย
เข็มกัดมันหายากนะ
ฮะ
เข็มกัดเดี๋ยวนี้หายาก
เนาะ
อ่อน
เดี๋ยวนี้เห็นไอ้เยลมันใส่แบบ มันใช้เข็มกลัดต่างหากใช่ไหมแล้วมันก็ใช้เหมือน
เออใช่
ใช้เหน็บ
ตะขอเหน็บเอาอ่ะก็ดีอยู่นะ
เหน็บผ้าก่อน
ใช่เอาเข็มกลัดเหน็บเออแล้วก็
ตัดผ้าเออแล้วก็แกเก่าไงเหน็บเอา
เออมันก็ดีนะ
เดี๋ยวก็หลุด
อ๋อเหรอ
แล้วมันจะหลุดได้
อันนี้ก็สวยฮะ
เห็นมันทำอยู่
เออ
สวยปะ เปลี่ยนคู่ไหม เนี่ยเนี่ยเหรอ อ๋อ
เมื่อกี้อันยาวอ่ะต้องผู้หญิง
จะดูแนนครับโอเคฮะ ก็เอ่อ
อันนี้กี่บาท
เตรียมไว้อ่ะ
หนูหนู
นี่สองร้อยไปแล้ว
เหมียว แป้นหนีบแป้นหนีบ ตุ้มหู <laughs> ขายทุกอันน่ะ ตุ้มหูผู้หญิงฮะ เอาแล้วอันเนี้ยเหลือคู่เดียวซื้อให้น้องปุยไหมล่ะถ้าซื้อเดี๋ยวแนนเดินเอาไปให้เลยเนี่ยเอาป่ะพี่ซื้อเลย พี่ซื้อเลยแนนเอาไปให้น้องปุย โอ้
เดี๋ยวเขาหลุดจะต้องต้องเสียตังค์แล้วเนี่ย
ไม่ไม่อันนี้มันเดี๋ยวแนนต้องเอาไปเชื่อมซื้อมาเพื่อเอาไปเชื่อมครับ แต่เนี้ยสวยแล้วพี่ใส่
สวย
แบบเนี้ย
สวยสวยจริง
แนนจะได้เดินไปถามน้องปุยเลยเอาไหม
เปิดเพลงแรกตอนเช้าเลยนะครับสะดุดนะฮะ
เหลือเหลือแค่สองอัน โอเคฮะเดี๋ยวเดินไปเลยฮะอึ๊บอึ๊บ
สะดุดรักมันเหรอสะดุดเหล็กนั่นน่ะ
พี่แนนไปไหน
ขายของ <laughs> ขายอยู่
ขายในไลฟ์ดิ ไม่ขายในไลฟ์
ปุยก็ถามว่าหนูชอบคู่ไหน
อะไรนะ
ตุ้มหู
ขอเป็นข่าวดีๆไปก่อน
ชอบอันนี้ค่ะ
เอาไปสองคู่เลยไหม
เดี๋ยวก็ดึงผมออก
อันนี้ก็ได้นะอันนี้ด้วย
อันนี้เป็นอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นแป้นหนีบ
อืม อันนี้เป็นแป้นหนีบแป้นหนีบเหรอ
อันนี้ก็เป็นแป้นหนีบเหมือนกัน ใช่
วันนี้แต่งตัวชุดสูทเลยเหมือนคุณยอดรักใส่ชุดสุดท้ายตอนร้องเพลงเลยได้
สองคู่ก็ได้แม่
สงสัยต้องเข้าไปเปลี่ยนใช่ไหมเนี่ย
สร้อยไม่มีเหรอกำไร เดี๋ยวใส่ออกไปออกแขกเลยค่ะ
วางไม่ดีใช่ไหม
สวย จัดจบดิว มีมาแค่นั้นแหละ
ของคู่ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
อะไรถ้ารับไม่ทันมาให้ผมรับแทนก็ได้นะ
ขอบคุณครับ
อ๋อ ดูหน้าครับดูหน้าครับดูนะ
เรียบร้อยครับแม่ ขายแล้วเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ดิวนะแม่นะ
ได้ยิงยาวกันไปเลยนะเพลง
เรียบร้อยครับ
ได้เพลงเร็วก่อนเลย
อ่าปล่อยเพลงนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วไปขั้นนะ
แล้วค่อยคุยกันนะ ถ้าส่งจดหมายมาได้นะ
กำไรอะหนู มีเป็นแปดแถวอะเดี๋ยวพี่เอามาให้ดู เป็นแปดแถว ได้ได้ งานง่ายงานหน้ามาให้ โอเค สวยครับ เดี๋ยวน้องปุยก็ใส่ ตอนไอ้นี่เลย ใส่ตอน อ่าออกแขกเลยนะครับ น้องบอก เรียบร้อยครับ จบดิว มีมาแค่นั้นแหละครับ เพราะว่า รอบที่แล้วแนนเอามาแล้วพี่เอชยาเอาไปเอาไปเกือบหมดเลยเอาไปเกือบหมดเลยฮะ ก็เลยก็เลยเหลือขายเท่านั้นนะฮะ ถ้าของจะมาถ้าของถ้าของจะมาใหม่อ่ะ ถ้าของจะมาใหม่น่าจะประมาณสัก อีกพักเลยฮะ ซื้อให้น้องมุ้ยคู่หนึ่ง ได้ครับแม่ เดี๋ยวจัดให้ครับ <laughs> คุณออนอุมาเสียงแห้งเลยฮะ คุณออนอุมาเสียงแห้งไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนนะครับ เพราะว่าแนนก็เนี่ยต้องเอาของมาขายบ้างครับ ขอบคุณนะครับ ก็เวลาที่ลูกค้าซื้อไปอ่ะ เราก็พยายามแบบว่าถ้าไหนมันพังแล้วเราซ่อมให้ได้อย่างเงี้ย เราเราจะเอากลับมาเราก็ซ่อมให้ หรือถ้าเขาเพิ่งซื้อไปแล้วมันหลุดหรือมันชำรุดอย่างเงี้ย ก็เอาส่งคืนมาเลยครับ เดี๋ยวเราส่งคู่ใหม่ไปให้นะครับ เราดูแล ถ้ายิ่งยิ่งยิ่งซื้อกันเองแบบใกล้ๆไงครับ อันไหนที่มันพังอะไร
ครับผม
มันจะมีอีกหลายอันนะครับที่เข้ามา แต่คราวนี้ว่า
ตอนนี้สอดชมพูเลยนะ
อ่า
จริงเลยแม่ไอไอยังไม่ต้องปล่อยนะครับ
เราอ่ะ ของของมันยังไม่มีแบบใหม่ เราก็ยังไม่อยากซื้อมาถ้าซื้อมาเราก็กลัวว่าจะ
เดี๋ยวเก็บไปปล่อยให้น้องซันนะฮะ
ไม่ต้องปล่อยครับไม่ต้องปล่อยครับผมนึกว่าพ่นยุงหรือไงไม่รู้
ขายไม่ได้จะอะไรเงี้ยมันก็ ต้องต้องต้องพยายามหาแบบของใหม่ๆมา ไม่และก็ไม่อยากให้ไปซ้ำกับคนอื่นนะครับ
ไม่ไหม้แม่ไม่ไหม้ไฟไหม้ลงลิเก
ผมลืมแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ส่งไปรษณีย์ให้ก็ได้หนู
ไม่พูดงั้นล่ะ
ไอไปแล้ว
ไปติดต่อ
ของดีไม่ต้องกลัว เพราะเพราะว่าบางอันแนนเอามาใช้
เออไม่พูดเลย
ไม่มองไม่เดียวแม่เขาดมผมหรือเปล่า
เองด้วย ก็ก็พยายามแบบ
ฮะ
ก็ถาม
มาใกล้ๆเลยมาใกล้
ทุกคนหมดว่าถ้าสมมุติว่าอันไหนที่มัน
ๆมาได้มาได้มา
เอามาแล้วมันเสียมันพังเงี้ยก็พยายามแบบว่าจะจะซ่อมให้หลายๆอย่างนะครับ
เดี๋ยวเราตั้งสติมาคุยกันด้วยนะ มาก่อนเลยจ้า
ไม่ต้องห่วง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งให้หนูหนูส่งที่อยู่มาแล้วกัน พอมาแล้วคุณภาพมันไม่ดีเราก็ต้องให้เขาตีกลับนะครับเพราะว่าไม่อยากเอามาขายถ้ามาขายมันก็เราต้องมาดูแลอีกไม่ไม่ไหวนะครับก็เลยให้เขาตีกลับไปแล้วก็เลยสั่งสินค้าใหม่มาอยู่นะครับ โอ้ผมไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์นะครับพี่ เดี๋ยวเราจะมีชุดขายนะครับชุดลิเก เราจะมีขายนะครับที่หน้าเพจนะครับเดี๋ยวจะ ไล่ๆตอบทีละอันนะบางทีลูกค้าทักมาเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ของมันเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันจะเป็นล็อตล็อตล็อตมา
ไม่ได้เราก็ร้องก่อน
เราต้องเล่นในเมืองพี่บีก่อนเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนชุดทันไง
เราต้องเปลี่ยนแล้วเราจะไม่ร้องคนอื่นมันร้องก่อน
ขอบคุณมากครับ
ขอกลับไปเสียงแห้ง
เนี่ยผมแห้งแล้วนะฮู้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 อยู่
อ่า
แห้งยังเก็บตังค์ก่อนนะ เก็บตังค์ก่อน
ขอบคุณนะครับอะไร
เก็บตังค์ใส่กระเป๋า
นะฮะ อย่าทะเลาะกันสิล่ะ หารกันไปครับ
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใส่
วันนี้พี่เขาทำผมสวยด้วยนะ
เอ้ยไม่ได้ใส่
สิบห้านาทีเราก็จะ ออก แขกหน้าเวทีแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบาย